อ๋อได้ครับยินดีครับยินดี
ครับ
ครับ ไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับ
เขาแสดงว่าเขาอยากเจอฉันใช่ไหม เป็นจีสุดท้ายฉันจะส่งแล้วนะจะบอกคุณตำรวจ อย่างน้อยก็เจอผู้ชายหล่อ อย่างน้อยก็คือเจอผู้ชายหล่ออุ้มให้กูเอ๋อแล้ววะไอ้เหี้ย กูแม่งตื่นมากูแกล้งลืมทุกคนได้ปะจำได้เขาคนเดียวได้อย่างเงี้ย ยังไม่เอ๋อเนี่ยจะเอ๋อแล้วเนี่ย <laughs> จะเอ๋อแล้วเนี่ย โอ๊ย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  ตีลังกา38ตลบ บันทึกใส่บัญชีหนังหมาเลยว่ากูโดนผู้ชายอุ้ม ผู้ชายหล่ออุ้มเอ๋อเนี่ยไม่ต้องขึ้นแล้วเวียนหัวจะอ้วกป้าลุง จะเอ๋อแล้วไม่ต้องขึ้นแล้ว เออ เออไปขับปกติดิ อยากแบบขออนุญาตพูดได้ไหมคะ คือถ้าเกิดลืมนี่คือม้านี่แบบว่าสาวเลยนะ สาวเลยนะ ก่อนเราจะจากกันขอพูดอะไรสักคำได้ไหม ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เรามีกัน ขอบคุณตลอด 43.50 วินาทีที่เราอยู่ด้วยกัน สัญญาว่าเราจะไม่ลืมเธอเลย เราสัญญา เออ หลับตาฝันถึงชื่อเธอ เอ้ย ก็เธอน่ารักเกินต้าน น้อง น้องเฉาก๊วยน้องรักของพี่ เอาจีสุดท้าย จีสุดท้ายหมอ หมอ น้องไปขายยาให้พี่หน่อยได้ไหมพี่ต้องการเงินแดงอย่างมาก พี่จะ ตีบวก กูจะไปเล่นมาเชแล้ว ขออนุญาตพูดได้ไหมคะ เธอครับเธอครับ เขาไม่อนุญาต
ครับ
ขออนุญาตพูดได้ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณช่วงเวลาดีๆตลอด41 44วินาที44นาทีที่อยู่ด้วยกันมานะคะ
อ๋อได้ครับยินดีครับยินดี
ครับ
ครับ ไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับ
เขาแสดงว่าเขาอยากเจอฉันใช่ไหมเขาบอกไว้เจอกันแสดงว่าเขาอยากเจอฉันใช่ไหม เขาอยากเจอฉันอีกใช่ไหม ผมลิขิตก็มาแหละกูว่า ใช่ปะ ใช่หนูมีมาเชแล้ว ไม่ดิเจอกันอีกทีคือหลังจากพรุ่งนี้หรือเปล่า อเล้งดี747 9แล้ว โลกิ
เงียบจัดพี่เงียบจัดจัดเลยอะ
เออตำรวจไม่ไล่
ใช่ มาใช่
แล้วเขาไปไหนหมดวะตำรวจ
แปลกๆอ่ะแปลก
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แล้วทำไมกี่ไปอยู่ข้างนอก
ๆเออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวสภามา
อ้าว ปุกก้า เฮียปุกก้าเออสองเออแล้ว
ตายเหรอ
ของผมตอนแรกพอแท็กอยู่สักพักหลุดเลย
ของหนูไม่เจอตำรวจไม่เจอหมอไม่เจอเฮียทั้งสิ้นอ่ะพี่เงียบกริบ คนรวยอ่ะ
เออแบบเงียบเงียบมากเงียบมาก
เหมือนกัน เหมือนกันไม่
วันเดียวไม่เออสองรอบเลยน้อยใจว่ะพี่วิก
แจ็คกี้ลีไอ้แจ็คก็สองแล้วไอ้เฮียเอ้ย
พี่วิกครับพี่วิก
กูอีกแล้ว
ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงตำรวจ
กูอีกแล้ว
ไม่มีตำรวจไล่แม้แต่คันเดียว
เออไม่มีเสียงตำรวจเลยแม้แต่คันเดียว
ไม่มีเลยอะจริง
มีผ่านอยู่เหมือนกัน
เออ
มีแต่ฮอแท็กแล้วก็หาย
กูมีกูมีแต่ช่วยไม่ได้
ตำรวจเยอะไหมเนี่ยอยากรู้มันมีกี่ story วะตอนเนี้ย
เอาเต้นได้ปะวะ story กู
สาม
สามสามสามพี่สามสาม
เต้นได้ปะวะ
เหรอ
มันมีหลาย
โอเค
คู่มันมีหลายคู่
พี่วิก พี่วิกครับฝากไว้ก่อนป้าหน่อย
แต่อีกคู่หนึ่งเขาไม่ได้อุ้มกันด้วยนะ
มาหาป้าตั้งสองรอบเนี่ยวันเนี้ย
แล้วคือสภาไม่มาคือกูจะเหลือเวลาน้อยนิดอันเนี้ย
ย่าครับ
จ๋าลูกสาวใช่
เป็นยังไงบ้างคุณย่า
ทำไมคุณย่าไปอยู่ในนั้นน่ะ
เธอสบายดีไหม
ฉันสบายดีได้ยินไหม
ประกอบนะ
ตัวแถวครับตัวแถว
ย่ามีข้าวกินไหมเนี่ยมันให้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้